งานนี้โดนเข้าแล้ว ประยุทธ์ทำตัวเองให้พังเอง ต้องยอมรับว่าชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ กับภาพและท่าทีที่สะท้อนถึงความพร้อมในการที่จะก้าวขึ้นสู่อำนาจของคนชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณ ยิ่งสังคมไม่ยอมรับการกลับคืนมาสู่อำนาจของประยุทธ์ จันทร์โอชามากขึ้นเท่าไหร่ หนทางของคนชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยิ่งสดใสมากขึ้นเท่านั้น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจะโทษใครไม่ได้ นอกจากประยุทธ์ต้องโทษตัวเอง โทษตัวเองที่เสพติดอำนาจจนเข้าขั้นดันทุรัง ที่จะไม่ยอมรับบทบัญญัติแห่งกฎหมายรัฐธรรมนูญ โทษตัวเองที่เลือกฟังแต่คนรอบข้าง ที่ได้รับผลประโยชน์อย่างมากมาย จากการคงอยู่ของประยุทธ์ โทษตัวเองที่ปิดหูปิดตา ไม่ฟังเสียงของนักเรียน นิสิตนักศึกษาและประชาชน วันนี้หากถึงกาลเวลาแตกดับของวงจรอำนาจที่ประยุทธ์ยึดกุมและเสวยสุขมา แปด ปีเต็ม จึงเป็นสิ่งที่ทำตัวเองทั้งนั้น เพราะเป็น แปด ปีเต็มที่เกิดขึ้นจริงและประชาชนทุกคนรับรู้มองเห็นการที่พยายามใช้วิธีการตีความกฎหมายแบบใช้เหลี่ยมคูต่อให้สามารถแทกไถจนสีข้างถลอกแล้วได้อยู่ต่อ แต่ก็สิ้นไร้ซึ่งความสง่างามเพราะ แปด ปียังไงก็คือ แปด ปีที่อยู่มาแล้วจริง แถมยังทำให้เนติบริกรที่ร่วมแทกไถทำลายเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญก็ต้องกลายเป็นตราบาปของแผ่นดินไปด้วย จึงไม่แปลกที่วันนี้ภาพสะท้อนของแรงเชียร์มีการเบนเข็มไปยังประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะยังคงมีกลุ่มคนที่เห็นว่าถึงเวลาต้องหยุดอำนาจสามปออย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้แล้ว ไม่ว่าปหนึ่งปใดก็ไม่ควรที่จะขึ้นมากุมอำนาจได้อีก แต่ขณะเดียวกันก็มีคนอีกกลุ่มที่มองว่าตอนนี้ประเทศชาติโดยเฉพาะเศรษฐกิจนั้นย่ำแย่มากพอแล้ว รวมทั้งเวลาที่เหลืออยู่ หากประวิตรขึ้นมาก็ได้แค่ ยี่สิบสาม มีนาคมเท่านั้น ก็จะต้องเลือกตั้งใหม่แล้ว การเร่งกดดันจนอาจเกิดความวุ่นวาย จึงน่าจะไม่ใช่วิธีที่เหมาะนักกับสถานการณ์ตอนนี้ หากประวิตรวงษ์สุวรรณเล่นเป็นและเลิกพรกฉุกเฉินจริงๆ เชื่อว่าแรงกดดันจากม็อบการเมืองจะไม่รุนแรงเท่ากับที่ประยุทธ์เคยโดน ประยุทธ์ไม่เคยแสดงความกล้าหาญจึงเลือกที่จะหลบอยู่หลังพรกฉุกเฉิน หลังตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนาม แต่ถ้าประวิตรกล้าแสดงให้เห็นว่ามีความกล้าหาญเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นสนุกแน่ๆ งานเข้าประยุทธ์ยิ่งดิ้นยิ่งดับ บิ๊กป้อมธรรมนัสสูตรพิฆาต นับถอยหลังอีกแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น ในวันที่ สามสิบ กันยายน ก็จะเป็นวันชี้ชะตาของคนที่ชื่อประยุทธ์ จันทร์โอชา ว่าปมนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีครบ แปด ปีแล้วหรือยังนั้น ผลจะออกมาเป็นเยี่ยงไรกันแน่ แม้ดูเหมือนว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถูกเล็งเป้าว่าอาจจะกลายเป็นตำบลกระสุนตก แต่ประยุทธ์เองก็ไม่รอดที่จะต้องกลายเป็นตำบลกระสุนตกไปด้วยเช่นกัน หากสังคมเชื่อว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม แทรกแซงการทำหน้าที่ของตุลาการรัฐธรรมนูญ ปม แปด ปี ถือเป็นประเด็นร้อน เพราะผู้คนส่วนใหญ่มองที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ บนความเชื่อที่ว่า อายุและเวลาการดำรงตำแหน่งนายกคือสิ่งสำคัญ เพราะเกี่ยวพันกับการผูกขาดอำนาจ ซึ่งหากเกิดขึ้นก็จะเป็นต้นเหตุให้เกิดวิกฤตในบ้านเมืองขึ้นมาอีกรอบได้ง่ายๆ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญจึงวางหลักการให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่เกิน แปด ปี โดยไม่จำเป็นต้องเป็นต่อเนื่องกัน แต่เพราะยังมีพฤติกรรมของคนบางคน บางกลุ่มที่สะท้อนถึงความพยายามแถ พยายามตีความกฎหมายเพื่อผลประโยชน์การเมือง และอำนาจการเมือง กลิ่นของวิกฤตจึงเริ่มปรากฏให้เห็น ไม่กลัวแล้วโว้ย ยอมรับไม่ได้โว้ย สุดทนแล้วว่ะ กลายเป็นคำสบถที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่น่าสมเพชก็คือทั้งประยุทธ์และคนรอบข้าง ที่โหนห้อยเกาะตูดดันก้นกันอยู่นั้น ปิดหูปิดตา ไม่ยอมรับฟัง เลือกเสพแต่สื่อที่ได้เงินจากรัฐบาล ที่ตะบี้ตะบันเชียร์ แบบไม่ลืมหูลืมตา แถมยังมีตัวละครในคณะกรรมการกฤษฎีกา ที่ชาชินกับการอยู่นาน โดยไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับธรรมาภิบาล เพราะมีทั้งอยู่ในตำแหน่งมากกว่า แปด ปีขึ้นไป จนถึงหลายสิบปี อยู่กันจนรากงอก อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีไปนานแล้ว ก็ยังตะบี้ตะบันเป็นกันอยู่ อย่างเช่นมีชัยฤชุพันธุ์ ที่วันนี้อายุ แปดสิบสี่ ปีแล้ว ก็ยังทูซีเป็นอยู่ แถมเจ้าตัวก็ไม่เคยคิดที่จะหลีกทางสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทน จึงเป็นเรื่องที่น่าคิดว่ากับคนที่อยู่ในตำแหน่งนานๆ ไม่คิดที่จะลุกขึ้นเสียทีนั้น หากต้องมาตีความ หากต้องมาเสนอความคิดเห็น ว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี ถือเป็นการผูกขาดอำนาจหรือไม่ เชื่อว่าความคิดของคนแบบนี้คงแตกต่างจากปุถุชนคนทั่วไปอย่างแน่นอน และหลังจากที่สุเทพเทือกสุบรรณและพวกได้รับการยกฟ้องจากคดีโรงพักเฉาที่สร้างความเสียหายมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทได้รับการยกฟ้องแรงสะดุ้งเรื่องปมแปดปีประยุทธ์ก็กลับมารุนแรงอีกครั้ง ภาพเสาโรงพักที่โดเดแต่กลับหาตัวคนผิดมารับผิดชอบไม่ได้สังคมจึงไม่สบายใจและโยงไปถึงเรื่องของประยุทธ์ว่าจะเกิดปรากฏการณ์พิสดารขึ้นหรือไม่ แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้แตกต่างกันเพราะกรณีของสุเทพเป็นเรื่องของจุดอ่อนที่เกิดจากการกล่าวโทษของทางปปช.ที่เมื่อศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเห็นว่าสุเทพมีอำนาจที่จะทำได้ก็ตัดสินยกฟ้อง ทำได้ส่วนว่าทำแล้วเกิดผลเสียหรือไม่มีเรื่องราวเกี่ยวพันกับการทุจริตหรือเกี่ยวพันกับการหัวประมูลหรือมีผลประโยชน์อะไรหรือไม่เรื่องเหล่านี้ไม่ได้มีการพิจารณาไปถึงเพราะปปช.ทุ่มแทงไปที่ผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คือไม่มีอำนาจที่จะทำแต่ก็ยังทำพอศาลเห็นว่ามีอำนาจทำได้กฎหมายรองรับก็เลยจบเห่ ฉะนั้นจะนำมาเทียบเคียงกับเรื่องของปมแปดปีประยุทธ์ไม่ได้รวมทั้งกรณีสุเทพเป็นเรื่องของศาลฎีกาแต่กรณีแปดปีประยุทธ์เป็นเรื่องของตุลาการรัฐธรรมนูญฉะนั้นใครที่คิดแบบสมการแบบเทือกรอดเท่ากับประยุทธ์รอดอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด ถามว่าประยุทธ์อยากรอดและพยายามเต็มที่ให้รอดหรือไม่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าใช่ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าในขั้วรัฐบาลด้วยกันเองก็มีคนไม่อยากให้ประยุทธ์รอดซึ่งบอกได้เลยว่ามีไม่น้อยเลยทีเดียว ดูได้จากแรงเชียร์ที่มีต่อประวิตรวงษ์สุวรรณนายกรัฐมนตรีรักษาการที่นับวันแรงเชียร์จะดังขึ้นเรื่อยๆแถมตัวประวิตรเองก็ใช้ใจบันดาลแรงจนปรับลุคไปมากถึงขนาดเดินคล่องขึ้นใส่กางเกงยีนลงพื้นที่เปลี่ยนวิธีให้สัมภาษณ์ซึ่งมีแต่การแซวการหยิกแกมหยอก แต่ไม่มีลักษณะจิกด่าเหมือนประยุทธ์โดน ต่างกันลิบลับกับภาพของประยุทธ์ที่ถูกมองว่าไม่เคยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาได้เลย อะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าในพลังประชารัฐฐานสำคัญทางการเมืองสำหรับการเดินก้าวต่อไปของอำนาจคสช.นั้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่ประยุทธ์เคยเชื่อเคยย่ามใจอีกแล้วก็ได้ประยุทธ์เคยบีบจนรัฐมนตรีสายประวิตรอยู่ไม่ได้เคยทำให้ธรรมนัสพรหมเผ่าต้องกระเด็นออกไป จากพรรคจนดูเหมือนไร้ราคา แต่สิ่งที่ประยุทธ์ทำคือการตีงูหลังหักเป็นการเพาะความแค้นชนิดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ เป็นการทำตามทีมเสและพวกไอ้ห้อยไอ้โหนรอบข้างเชียร์ให้ทำซึ่งต้องถือว่าไม่ฉลาดเอามากๆเพราะวันนี้วันที่ประวิตรขยับขึ้นรักษาการนายกท่าทีของธรรมนัสในทางการเมืองยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น ธรรมนัสอยากหนุนให้ประวิตรเป็นนายก พร้อมทั้งอยากตอกตะปูปิดฝาโลงแห่งอำนาจของคนชื่อประยุทธ์ ข่าวการคืนรังพลังประชารัฐ ท่าทีของสมศักดิ์เทพสุทิน ที่นิ่งแบบลึกซึ้ง หรือแม้แต่การแสดงออกของสันติพร้อมพัฒน์ที่แสดงออกเชิงบวก ต่อข่าวการกลับของธรรมนัสเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะมองข้าม จะมีที่บงบงไม่รู้เหนือรู้ใต้ก็แค่ สุชาติชมกลิ่นเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าคืออาการปากกล้าขาสั่น ใจหวั่นไหวหรือไม่ แถมวันก่อนธรรมนัสนั่งคุยกระหนุงกระหนิงกับอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งก็รู้อยู่ว่าจุดยืนของอนุทินนั้นไม่เคยมี อำนาจมาตรงไหนก็พร้อมที่จะไหลไปร่วมตรงนั้นได้อย่างไม่เคอะเขิน การที่พลังประชารัฐสายประวิตรแสดงจุดยืนชัดเจน ว่าพร้อมเป็นพันธมิตรกับพรรคเศรษฐกิจไทยของธรรมนัสถึงขนาดหากจะต้องหลีกทางให้กันทุกเขตเลือกตั้งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เช่นเดียวกับสมคิดจตุศรีพิทักษ์ อุตตมสาวนายน และสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ซึ่งถือเป็นสามคีย์แมนสำคัญของพรรคสร้างอนาคตไทย ซึ่งมีแผลใจที่ประยุทธ์ฝากรอยเอาไว้ ก็แนบแน่นกับธรรมนัสด้วยเช่นกัน ถ้าธรรมนัสจับมือกับทุกพรรคดันประวิตรอย่างเต็มที่ อำนาจประยุทธ์ก็สั่นคลอนแน่ และต่อให้ดิ้นรนจนได้กลับมาอีก กรณีปมแปดปี แต่ก็ไม่รอดศึกเลือกตั้งปีหน้าแน่ๆ